เขาออกเป็นเหมือน ทวายอะค่ะ ลักษณะเหมือนมะพร้าวคือออกเรื่อยๆ แต่ช่วงหน้าของเขาเนี่ยเขาก็จะออกเยอะ ช่วงที่มันเป็นหน้าพีคๆของเขาเลยเขาก็จะออกเยอะ แต่ว่าช่วงระหว่างปีเนี่ยเขาก็มีผลผลิตออกอยู่ตลอดเวลา
คือห่อเนี่ยเรา มีกันอยู่ตั้ง3อย่าง4อย่าง คือกันก็คือ ตอนนี้ก็คือกันแดดที่จะเลียลูกมากเกินไป นะการฝนกันแมลง3อย่างนี้สำคัญมากครับ
อืม อืม
จะต้องสมดุลกัน
เราจะได้ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง
อ๋อไม่ฮะโอ้ตรงนี้ไม่ได้ฮะ เราจะฉีดอะไรไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ถ้าสมมติหนูกินเธอก็ต้องไปอย่างเดียวแมลงลงไปปุ๊บจะต้องฉีดไม่ได้เพราะว่า มันอันตราย
ค่ะโอ
อ๋อเพราะมันกินสด
้ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค
ไม่ได้ คนที่จะเป็นอันตรายมากที่สุดคนแรก ก็คือผม
ค่ะ
เพราะว่าผมต้องไปชิมต้องไปกินฉะนั้น
อืม
ผู้บริโภคที่ได้เนี่ยรับประกันได้เลยว่าปลอดภัย 100%
40-50% หวานจริงไหมใช่ค่ะ
40-50% ลองเด็ดเลยนะลองเด็ดได้นะ
ค่ะ เด็ดได้ค่ะ
แวบ โอ้
ค่ะ
ต้องกินแบบนี้
ใช่ค่ะ
ฟันก็ไม่ แล้วจะไม่ฝาดหวานจริงๆครับ
การันตีความหวานค่ะ ที่นี
โอ้เป็นบากเลย
่แค่ประมาณ 50 40-50% ก็จะได้ความหวานแล้วค่ะ
เนาะ ครับเพราะฉะนั้น ซื้อไปต้องทานให้เป็นด้วยถ้าทานไม่เป็นปุ๊บมาติเจ้าของสวนไม่ใช่นะครับต้องทานให้เป็นกัดแนวตามยาว ห้ามกัดขวาง เดี๋ยวจะขวาง ครับ
นะคะอันนี้เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าจริงๆอ่ะเขาจะแค่ประมาณ
40
40-50% นะคะแต่ว่าที่สวนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ที่ลูกที่มีสีเหลืองมากแล้วเนี่ยทานแล้วค่ะจะรสชาติจะหวานแล้วค่ะลองทาน
ครับ ครับ แล้วผลผลิตจะออกประมาณเดือนไหนครับ
คาดว่านะคะ ต้นเดือนกรกฎาได้
ได้ชิมแน่ได้ชิมแน่แล้วถ้าประชาชนเขาสนใจอยากจะมาจับจองทลายนี้ทลายนี้จองไว้ก่อนล่วงหน้าได้ไหม
ตัดขายเป็นรุ่นแรกได้ชิม ได้ค่ะยินดีรับจองค่ะ
ยินดีรับจอง
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะสื่อสารไปให้ว่าของที่จองไว้จะออกผลผลิตเมื่อไหร่
ค่ะประมาณนั้น
จะได้ให้คนจองมาตัดเอง ได้ไหมได้ไหม
ตัดเองเหรอคะตัดเองก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกนิดนึง <laughs> แต่ว่าถ้า
ก็ จองแล้วซื้อหมดยกทลายแล้ว
<laughs> ก็ยกให้ทั้งทลายเลยค่ะ
ยกให้ทั้งทลายเลย
แต่จะตัดให้เพราะว่า
ครับผม
ยอมรับว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะถ้าตัดแล้วหล่นก็จะเสียหายแต่เราจะตัดให้นะคะเพราะว่าอันนี้อ่ะ
เนาะ ครับผม โอ เนี่ยแหละครับ นี่ครับ
อยากรู้ว่าหนักแค่ไหนยกค่ะ
ไม่ คนซื้อเขาจะได้สบายใจว่าแล้วว่ามันมีน้ำหนักครับ
นะคะเพราะว่าเราจะเห็นอยู่ว่าน้ำเขาช่อใหญ่แล้วก็น้ำหนักจันเขาใหญ่น้ำหนักเขาจะค่อนข้างมากนะคะ
ครับ จ้าน้ำ หนักมากครับ ครับ
คือที่เราไม่ได้อนุญาตให้ตัดเองเพราะเรากลัวความเสียหายว่าถ้าเกิดว่าตัดเองแล้วเนี่ยหล่นไปเนี่ยมันจะเป็นความเสียหายใช่ค่ะ
มันแตกเลย มันอะไรที่ต้องการครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และปีนี้จะตั้งราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ก็ ขายอยู่ที่450 บาทค่ะหน้าสวน
450 บาท คิดว่าถูกกว่าจังหวัดอื่นที่อื่น
ก็คิดว่าถูกแล้วค่ะ
เนาะแล้วก็คุณภาพดีกว่าที่อื่น
ดีกว่าค่ะดีกว่าแน่นอนค่ะรับรอง
ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจมาสวน
ค่ะ
น้องเพชรได้เลยนะครับ
หวานมาก
ก็คือต้นเดือนกรกฎาคมเริ่มมาได้เลยถ้าใครสนใจ
ค่ะอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะ มากกว่าด้านหน้าแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราให้ดูด้านหน้านั้นเปอร์เซ็นต์เขาประมาณ 40-50% อันนี้เปอร์เซ็นต์เขาอยู่ประมาณ 50-60% นะคะ ลักษณะของเขาก็คือจะให้ เหลืองผิวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหลืองเยอะแล้วนะคะ อันนี้จะเก็บผลผลิตได้ประมาณ ต้นเดือนกรกฎานะคะ ความหวาน ก็การันตีแล้วเนาะว่าหวานหวานจริงๆ ถ้าไม่เชื่อ เข้ามาชิมได้ถึงที่สวนเลยนะคะ แล้วช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็จะมี Facebook Fanpage นะคะ เพจสวนอินทผลัมน้องเพชร แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ 0819155489 นะคะ สวนตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ตำบลบางลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะคะ ถ้าใครสนใจจองนะคะ สามารถติดต่อผ่านเพจผ่านเบอร์โทรได้เลยนะคะ ที่นี่รับจองค่ะ จะจองเป็นต้น จองเป็นจันจองกี่ร้อยโลรับจองหมดเลยค่ะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ